ให้มันขึ้นอย่างเดียว
อ๋อยกตรงๆขึ้นเลยนะ
เออแล้วมันก็จะดีดกุ้งก็จะดีดมันแค่ค่อยๆหมุนห้ามหยุด
กี่อัน
เอามาให้สองคัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
คันเดียวพอแล้ว
โอ้กุ้งเขาใช้สองคันนี่แหละ
หกเจ็ดแปด
ใช่เหรอ
เก้าคัน
เดียวมึงก็นั่งเหงาเลย
อ๋อแล้วแต่เออไม่ได้ไม่เหนืออะไรตกอ่ะ
ผมมีแปดคัน
ได้ครับไว้บ้านไปเองนั่นแหละ
เตรียมอุปกรณ์กันมานี่นะเยอะแยะเลย หัวหน้าใหญ่หัวหน้าใหญ่ คืนนี้จัดหนักเลยเนี่ย เตรียมอุปกรณ์แล้ว กี่อันเก้าอันสิบอัน มีแต่ตกเป็นอย่างเดียวมัดไม่เป็นกันสักคน
ตามองไม่เห็น
ตาไม่เห็นแล้วเลย อุปกรณ์เพียบเลย ไปสองคันมือนี่ลงห้วยลงปลาลงทะเล ให้ หัวหน้าใหญ่ไปก่อน เอาไปรอบหลัง ไปสองคันโอ้เดือนกำลังขึ้น งามมาเต็มดวงเลย กองเอลี่
เหยื่อหมดแล้วมั้ง
<laughs> กองเอลี่เลย อุปกรณ์
เสียดาย
อืม
เสียดายนี่อะไร เราไอ้นี่มา ไฟไฟแบบเราต้องไปซื้อไอ้นี่มาคั่วไฟแบต ไฟขาว
ขั้วเบ็ดอะ เดือนเต็มดวงเลย
ลองมันพุ่งไงลุงไงคันนั้นนะที่ลุงเหยียบ
เหยียบอยู่ <laughs> กำลังเหยียบไว้อยู่
เหมือนเดิมอ่ะเวลามันกินมันก็จะตุกเลยตุกๆเลย
เออ
กระตุกตามปกติใช่ไหม
เออตกเหมือนปลาตอดอ่ะแต่มันจะกินไวป่ะ
ดู
มันตัวใหญ่ใช้นี่ไงเกี่ยวหัวนี่ไง
หัวเลย
ไม่เกี่ยวตรงเกสรนะอันไหนก็ได้ เกี่ยวตรงเกสรนะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ เกี่ยว
เมื่อวานมันลอยไหม
บอกเขาบอกนะ
อะไร อะไร ไปทำอะไร
ไม่แรงนะอยากได้อยู่สิ่งที่อยากได้พอดีเลย
อือ อะไรเนี่ย
ว่าทำไมภาษา ว่าทำไม
ดูสวมดูสวมหน้าคนกัน
ว่าทำไม ว่าทำไมแม่งแรงจัง ไอ้ถุงกูเนี่ยวะ
<laughs> วันนี้พระเอกมาทีหลังอีก
แนทมาที่หลังได้แล้วเนี่ย
เนี่ยมามาทีหลังเนี่ยพระเอก
นี่ถุงใส่ ใส่หมูนี้ไปก่อน นี่เดี๋ยวทำเองให้นะ
โอ้แม่งกลืนเข้าไปนู่นเลย
ลึกปะ
เตรียมพร้อมมาแล้วไอ้ของพวกเนี้ย
ว่าทำไมแม่งดึงแรงจัง
ตัวที่สองตัวที่สองน้อยกว่าน้อยนึง เอาใส่ถังนี่ข้างหลังนี่
ปลาทรายทอดอร่อย
อืม
แกงส้มอร่อย นี่
เสียงปลาหรือเสียง
ตัวอย่างยาว
โอ้เสียงเหี้ยครับผม
ได้ตัวแล้ว
เออ
เฮ้ยโหลุงนี่ยอมไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ยอมไม่ได้แล้วเราสองคันยังไม่ได้สักตัว
ไหน
หมดเหยื่อไปสองตัวแล้ว
สองตัวแล้ว
อืม
ไหนไอ้ตัวไง
เนี่ย
เฮ้ยนั่งนั่งพื้นเลยว่าเฮ้ยโหมันตกไหนวะกูได้ไปด้วยไอ้เหี้ย
บอกว่าตรงนู้นมันกินเยอะ
มันน่าจะเข้าตรงนั้น
เดี๋ยวพูดไปก่อนแป๊บนึง
มันตามเรือไดหมึก
ยังไง มีเปล่า
ตัวที่สามละ
ได้อีกแล้วอย่างไว
ไม่ไม่ได้ทิ้งเบ็ดไว้ไงเราเอานิ้วเกี่ยวไว้
เราจับไว้แล้วก็
อืม
รู้สึกว่า
ตัวสองได้เปล่าเนี่ย ได้มีใช้นี่จับก็ได้เนี่ยมีที่จับอยู่ถุงเก็บถุงนี่
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ไงใช้ครีมนี่ไง
โอ้ยสองคนสามคนยังไม่สู้คนเดียวเลยคนเดียวมาทีหลังได้ไปแล้วสาม
ได้เปล่านี่ ครีมก็มี มีทุกอย่างแต่มึงไม่ใช้ใช้มือ
อืม อยู่แต่ว่าเราดึงไม่ทัน
เออ ใช่
เราไม่ได้จับ
ไอ้พวกนี้มันอมและคายเลย
อืม
เรื่องมันโป๊ เอาดิเดี๋ยวแอบ พี่หวานดู มันเล่นโป๊ชัวร์ ไม่ มันก็แบบปลายตัว
ไม่เอาผมไปตกแล้ว
ว่าเข้าข้างเขาเหรอ
ไม่เอาผมไปตกแล้วนะ
ว่าอะไรอ่ะ
ไฟหมึกเต็มเลยเขียวเลย ประจันก็งามงาม ไปโน่นเลย ไปไหนฮะ กองเชียร์ก็เยอะแยะเลย
ไม่มาดิ
เอาอีกแล้วเกินไปคนเดียวนะห้าโตแล้ว
ใช้นี้ปลดไง
มันนิ่งเลย
คนเดียวห้าโตแล้วเรา
เกี่ยวเข้าสายก่อนม้วนเข้าสายก่อน
ยังเจอลอยอยู่
เออแล้วก็ดันเข้าไป จับพร้อมสายดันเข้าไปเลย เปิดปากปุ๊บดันเข้าไปแล้วก็พอจับพร้อมสายดึงสายนี้ไว้ด้วย เออแล้วก็ดันเข้าไปดันให้มันหลุด
เสียงรถไฟแล่น
ไฟ
โอ้ปลาลิ้นหมาวัสนวาโอ้ยเอ้า เฮ้ย มัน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 อะไรยังก็ล่ะ มันมี มันมีข้างเดียวใช่ปะ
ใช่
อีกข้างหนึ่ง
ใช่ก็เป็นปากไง
อีกเอออีกข้างหนึ่งแบนแบนเว้ย เออมีปากอยู่ข้างเดียว เออ มีปากข้างเดียวมีตา
เฮ้ยหมดเขตได้
มีตาอยู่สองข้าง
ใครได้
เออ
เราทอดมาให้
ปลาบักลิ้นหมา
กินได้
กินได้ปะ เออแปลกเนาะ แบนแบนคือแมงลิ้นหมานี่แหละเถอะ เออ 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 เอออ่ะ หาก็เคยเห็นนี่แหละ <laughs> เออ
ก็ที่เขาไปทำแดดในปลาแห้งอ่ะ
อันนี้อะไร
ปลาลิ้นหมา
อันนี้หมา
ปลาลิ้นหมาน้ำเค็มปลาลิ้นหมาน้ำจืด
ทำไมมันหน้าตาแปลกๆอ่ะ
นี่อันนี้ที่คีบ
เกินไปคนเดียวได้หกโตแล้ว เฮามาก่อนตั้งโดนตั้งนานไม่ได้จักโตอยู่
จะตาย
กินไม่เป็น
นะ
อร่อย
อร่อย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเนี่ย
ทอดทอดกระเทียมโคตรดี
ไปซื้อ ไปซื้อน้ำแกงไปซื้อแกงส้มมาทำ
มีกองเชียร์พร้อม
ทอด
ปลามันหน้าตาแปลกๆ
ปลาลิ้นหมา
เหมือนไม่ใช่ปลาเลย
ฮะ
ไปเลี่ยนสเปซี่
เหมือนไม่ใช่ปลาเลย
เออ
อ่า
ทำไมหน้าตามันแปลกๆอ่ะ
นี่
มันมีตาอยู่ข้างบนสองตาตา
อืม
ท้องมันก็เบนเบนขาวๆเหมือน
ก็เหมือนปลาที่คนญี่ปุ่นกินนะตัวใหญ่
มันมันแมงแมงลิ้นมาอีหลีเลย สมซื้อว่าปลาแมงลิ้นมาเลย
โอ้ปลาประหลาด
คือทางนี้เป็นปาก
ๆนะปากยัง
เออ
ทางนี้ไม่มีกลิ่นอ่ะ
อยู่นี่
เออทางนี้บ่มีมีเกล็ดข้างเดียว
นี่ไม่มีก็มันเป็น ท้องมันเนี่ยนี่เกล็ดของฝั่งนี้นี่
เหมือนปลาพาครึ่ง
เหมือนมันตายแล้วอ่ะแต่มันยังไม่
<laughs> เหมือน ยัง
ต้องเอาไปดู
ตาย
เออเหมือนปลาพาครึ่งกันเลย
ดิเนาะ
มันกัดไหม
บกัดดอกมันมันดูดูตัวที่เจ็ดมาคนเดียวนะแล้วบ้างไหนลูกพี่
ตุกตุก
เฮ้ย <laughs> หัวหน้าทีมนี่ไม่ได้เรื่องเลยดีนะ
เหมือนปลาแบบมัน
เข้ามาทีหลังได้เจ็ดเหรอ
อืม
กระตุกสายเฉยๆอะตึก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 
กระตุกสายแค่สองสามทีก็วิทเลย ถ้ากระตุกเยอะแม่งเอาไปกินแม่งไว
เนี่ยมันจะกระตุกไงพี่แต่ใหม่ลองจับสายเลย
เกี่ยวพี่เกี่ยวไหม
เกี่ยวเกี่ยวตรงนั้นดิ
อ่าเนี่ยเนี่ย
จับไว้หน่อยหนึ่งมันก็ตึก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 
ตึกเลย ถ้าขึ้นมันจะเป็นลูกขึ้นช้าๆ ที่หนึ่งมันคืนเยอะ
ลึกอีก
ทำไม่เป็น
ปลากำลังดึงเลยนะมันก็เรียก
มันรุ่นของเฮาต่อบัดนี้ ของเฮาเป็นเรื่องใดของเฮา โอ้เงียบใจลอยแต่ละของเฮาก็ได้
ปล่อยเลย
จิกจิกจิก
ผมไม่เขินแล้วนะทีนี้
ตัวแรกของพี่หนึ่งเขา
เรามาแล้วครับ
<laughs> ตัวแรกของพี่หนึ่งเขามาแล้ว
อย่าง อย่างดีใจเลยดูก๊อตเหงาว่ากูว่าตีตื้นมาหนึ่งแล้ว
เอาว่าไงหัวหน้า กระดึบกระดึบอยู่ อะไรนะไอ้ทราย
ปักตาย
ตายหัวหน้าเรากระดึบกระดึบอยู่นู่น
เข้าได้เหรอ
ไม่ถึง
พ่อเขินเนี่ยไปพูดเสียงดัง
<laughs> พ่อกำลังลุ้นพ่อกำลังลุ้น สายสมาธิพ่อสายสมาธิอยู่
แล้วตกเดียวเลย พ่อไม่ตกแล้วเหรอ
เอ้ยมันลุ้นของเราทีนี้
ใครยิง
จุ่มกันเข้าไป
มันกินตอนไหนวะ
จุ่มกันเข้าไป
มือก็อยู่จับเอ็นตลอดเลย
มันกระตุกทีปุ๊บเราก็ติดเลย
กระตุกทีเดียวเหยื่อหาย
ตัวใหญ่ด้วย พี่หอมตัวใหญ่ด้วย
มาลุ้นมาลุ้นของเราทีนี้ ยี่ตัวแรกเรามาแล้วเว้ย
พอได้ทอด
อืม กำลังงามกำลังงาม
พอได้แกงนิดหน่อย
กำลังงาม
เองได้แล้ว
โอเค หัวหน้าเป็นไงหัวหน้ามาเด้อ กองเชียร์ ปด เป็นไหนไม่เห็นเลย ดูดูดู ไหน หมึก
เต็มปากเต็มปาก เจอกันฉาย
เออมันมาเป็นฝูงฝูงเนาะ
ได้ปลาก็ได้หมึกกันคุณไม่ได้อะไร
ตัวสี่ห้า
อ๋อหมึกที่สดเหรอที่ว่าเขากินกันเหรอ เห็นว่าหมึกวะ
ตัวใสจิ๊กเลย
หมึกที่เราย่างกินวันนี้ป่ะ
นี่แหละ
น่าจะใช่
มันมีตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
กำลังงามเลย
เป็นอีโก้
ห้าตัว
ที่ร้านอาหารเขาพัด
ไปลุ้น <laughs> เบ็ดเหลาไปเนี่ย เบ็ดไผ่ <laughs> เบ็ดไผ่
เบ็ดเบ็ดหน่อยไม่ได้ตกกันนะ
ไฟก็มืดเลย
สองตัว
มันกระตุกแรงกระตุกแบบงอเลย
โอ้ยพระเอกของเฮา
นี่ถ้าไม่ได้นะ
แพ็คคู่เลยบัดนี้
ปลาแดกนะ
ทีเดียวสองตัวเลยอ่ะ
โทษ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 
ก็เห็นมันก็
เกินไปผู้เดียวนั่นน่ะโหลนึงแล้ว หัวหน้านี่เซยอยู่หัวหน้านี่ท้อเราหัวหน้า
พี่นับได้ถูกตัวเลย
คนเดียวแพ็คคู่เลยเว้ย
กดได้ป่ะ
อีกตัวหนึ่งกินลึกอีกแล้ว
รอแป๊บนึง
จริงก็ต้องดู
เธอเธอเธอทีเดียว
กระตุกแรงกระตุกไปเบ็ดงอเลย
ฮันนะ ตาแดงจึงครึ่งหัวแหลมแหลม โตสวยสวย แปลว่าอย่างไรคือโตสวยสวยนี่นะ
พ่อ จับตอนนั้นเลย
แปลไทยเป็นลาวอยู่
จำตอนนั้นได้ไหม ที่เราไม่นั่งอาบน้ำอะที่เรา
อ่ามันลุ้นของเฮาต่อบัดนี้ของเฮาฮอดได้แล้วบุ
มาหมึก
เฮ้ย นี่
ดำดำนี่
ไม่เห็นจักตัว อยู่พื้นล่างคุณบ่
เนี่ย เห็นนะ
อืม
เนี่ยดำดำเนี่ย
ไม่เห็นมันเป็นตัวยังไง กำลังล่อหมึก ลอกปลาหมึกหลอกปลาหมึกตัวปลาหมึก อยู่ใส่
พ่อ แล้วจับมืออยู่ตรงนี้ พ่อมาจับนะ จับอยู่ไหม
เรือตกหมึก
ถามแม่เป็นไงมั่งแม่
ห่างไปประมาณร้อยเมตร
เป็นไงมั่งหมดแล้วมั้งเหยื่อ
อยู่นี่ใกล้ๆนี่
พ่อวะ
มันจะกินเลยอ่ะ
อืมเริ่มวิ่งเข้ามาจับ
พ่อ
ครับ
ม้วนใช่ไหม
ม้วนดิ
ม้วนมาก
ม้วนไม่เกี่ยวเหยื่อไหม
เมื่อวานไปซื้อได้
ไม่ บ่มี
จะเอา
อยู่ใส่ตาตาเราบ่ดีบ่คือบ่เห็น
หมด
พุ่นอีกอันหนึ่ง
ก็ปลาว่า
ไปได้ละแมงกะพรุนตัวนั้นโอ้หุ่นขาวๆอยู่ข้างล่างใต้น้ำพุ่น
พ่อโดน
ไฟงามดีจังเลย บ่เห็นบ่เห็น
พี่ตกอะไร ตกกุ้งเหรอ ตกปลาหมึกเหรอ
ตกมึก สี่ทุ่มสิบนาทีแล้ว กำลังลุ้นกำลังอุ้ยนก ไปไหนแล้วล่ะ
ถ้าแห่ใหญ่มาทอดได้แล้วเนี่ย แห่เล็กมาจมไม่ทัน
รอซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ไม่เอาตัวแหตัวนั้นมาเนาะ
เรียบร้อย มาแล้ว
ใช่เหรอยัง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 
มันกินตอนตกปลาหมึกเลยนะ เนี่ยมันบินว่ายรอบอยู่เนี่ย
ดำมาลูกลูกมองดู
ตกปลาหมึกตกปลาหมึก
แน็กได้เยอะ
กำลังเข้า เกินไปผู้นั่นก็ได้
ได้เยอะ
นะเอาแต่ปั๊มปลายนี่อย่างเดียวเลยปลาช่อนทราย
พี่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 
นี่นะ
ซ้ายเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปเอามาดิมีคันเบ็ดเอามาย่อนย่อนเนี่ยเผื่อได้
นี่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 
เนี่ยเห็นไหม
ใครจะได้
นี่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 
หนูบอกแล้วว่าหนูเห็น
ขวาขวาขวา
ว่ามันขึ้นมา ไหนคันเบ็ดอะ
อะไรนะ
ไปเรา
เออไฟเราเรา
นี่นี่มัน
นั่นนั่นนั่นสองสองสอง
ถ้าเราแห่มาต้องเอาแห่หนัก
เอาคันเบ็ดนี้หนู
นี่วาง เอาลุงเอาคันเบ็ดคันนั้นแน่เลย
ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
สิบสามแล้ว
โอ้ยพระเอกเฮาตลอดกาลอยู่นี่ คันไหน
คันไหนอะคันไหนอะ
เหลือเล็กแล้วอันนี้ ต้องใช้โยเบา
เขาลึกเลย
โอเค
สาวขึ้นสาวลงให้เลย
ต้องอันนี้ผมเกี่ยวอันเล็กไปผมลองเกี่ยวเหยื่ออันเล็กไป มันกลืนเลย
ได้แหแล้วเนี่ย
ไฟก็ออนแล้ว
มันปากเล็กนะ ทอดไปก็ไม่ทัน
หยกนั่งริมไปเนี่ย
บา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  ไปอย่างกันเนี่ย
หรือว่า แบบนี้อย่าให้มันไหลลงมา แล้วก็ดูว่ามันอยู่ตรงไหน
สายพ่อ
ยกแค่นี้
อ่า
ยกไม่ให้มันลอยจากน้ำลอยขึ้นมาอย่างนี้
อู้ทำไมอันใหม่เหรอ
หาย
ช้า
หาย
ถ้าคันยาวๆจะได้ดูง่ายๆ
หาย
ลุ้นปลาหมึกลุ้นปลาหมึก
นี่แหทอดบานหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ มีจะมามีตัวอยู่ว่า
ไปแล้วดิ
กระดาอีกระดิกระดาโอ
กี้มาสองสามตัว
เข้าเพียบเลย มันจะเห็นว่ามันจะเกาะเป็นดำๆแล้วก็ยกให้ยกให้มันลอยอย่าอย่าอย่ายกขึ้นมาเลยให้มันลอย เกาะเนี่ยเป้ก็ทำอย่างเงี้ยโยงเรือก็ทำอยู่แค่นี้ ผมหมึกมันก็มาเกาะเองมันนึกว่าตัวปลาหรืออะไร ได้อยู่แล้วลูก เกี่ยวหูเกี่ยวหูไว้นะ
ไม่หวานดูนะ
ไปแล้วบ่มาเฮีย
ปลาเปิด
ไม่ลุ้น
ไม่เอาปลาละ
ไม่ลุ้นไม่เอาปลาแล้วลุ้นปลาหมึกแทนแล้วบัดนี้
ตกก็ได้เนี่ยมีเหลืออยู่อยู่
ตกอยู่นี่ โอ้สูเบ็ดเบ็ดวางไว้นี่
เขาจะเอาปลาแล้ว
พุ่นพุ่นมันไปของเขาพุ่นแล้ว
ฮะ อ๋อรอแบบเยอะๆ
เห็น แวบๆนั่นนะ
รอทีเดียว เออ เขาทางแล้ว เขาอยากรู้จริงว่าอะไร ไม่เห็น
อยากสิเห็นเด้ปลาหมึก ตกปลาหมึกนี่นะมันกินเบ็ดแบบใดปลาหมึกนี่นะ
เขา
ขึ้นมาเบิ่งสักโตดู
เนี่ยนะเอาใหม่นะ
เหมือนอยากสิเห็นปลาหมึกกินเบ็ดนี่นะ บ่เห็นจักเทื่อนี่นะ ทางนั้นก็โพดไป สิบสามสิบสี่โตแล้วเอาอยู่ผู้เดียวนั่นนะ มากันสี่ห้าคนได้ผู้ละโตละโต แต่หมอนี่เอาหลายกว่ามูนี่นะ เบ็ดสายนั่นคือดิ้นแหงแท้
โดนนะ
เอาอยู่ผู้เดียวสิบสี่สิบห้าโตแล้ว
เมื่อกี้หน้าล้มแต่เมื่อกี้
ไฟก็อ่อนแล้ว
อย่ายกลอยสูงเลย
ไปไหนอีกไฟสายเขียวของไปใส่วะ
ใช่
มีไฟสายขาวอันนึงไฟสายเขียวอีกอันนึงดิ
ตัวใหญ่เลย
เป็นสิบเลย
เข้ามันสูงเลยเมื่อกี้
โอ้โห
นานแล้วไม่ได้มาตอมไฟ ไฟนี่นานเลย
อันนี้ตัวแดงๆแล้วมันไม่ไม่ไม่ใสแล้ว <laughs>
เดี๋ยวก็ปรับสี ตอนนี้กำลังพองคูอยู่
อืม ไม่พ่นหมึกนะรุ่นนี้นะ
<laughs>
<laughs>
พ่นมั่งนิดหน่อย แต่ไม่เหมือนหมึกกระดอง
อืม
หมึกกระดองโหรุนแรงมากพุด
เราทีเดียวได้เป็นสิบเลย
ถ้าเจอฝูงมันก็ได้หลายตัวนะ
อืม
โทษเล็ม
<laughs> อ่ะคลิปนี้จบก่อนมันสิยาว รอติดตามคลิปต่อไป
เออไม่มาแล้ว ยกนี่ยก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 ช้าช้ายกช้าช้า
ตัวแรกตัวแรก ตัวแรกแหกมาโน้ใหญ่ด้วยยาวด้วย พี่หนึ่งได้พี่หนึ่งได้
หมุนดิหมุนดิเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนมันกำลังกำลังมา
<laughs> ไฟก็ไม่สว่างเลย นี่ตัวแรกแหกมันใหญ่เลย
ตกลุกนี่มาเลยบาเลย
กำลังเข้ากำลังเข้าหมึกกำลังเข้า นะติดตาม คลิปที่สองเฮา
รอให้มันขาเราเห็นนะยกยกอย่างนี้นี่ยกช้าๆอย่างนี้
ตามกันต่อไป